พี่น้อง พ้อแล้วครับ เห็ดเผาะน้ำเซาะ นี่ นี่ เบิ่งพุ้น เบิ่งไปนำบ่าวครับ บ่าวแพนให้เบิ่งทีละดอกสองดอกไปแล้วครับ พุ้น เป็นแถวเป็นแถวไปเลยครับ พุ้น แล้วก็มาฝั่งนี้ครับ พี่น้อง ขึ้นมาข้างบนพี่ครับ ไปข้างบนแล้วก็ย้ายขึ้นไปเลยครับ พุ้น ขาวๆ มีแต่เห็ดครับ เอา มาเลยพี่น้อง มาแล้ว ปาด พี่น้อง เบิ่งนี่ครับ เบิ่งเป็นซอยบ่าวนี่ กองเอเล่ กองเอเล่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ครับ อุ้ย สุดยอด สุดยอด โอ้ย อ่อนซ้อน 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 มันหมานครับ มันหมาน สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ มื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวโจนัส ชาแนลครับ มากับสาวสกลคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้หันได้มาเปิดคลิปอยู่บ้านพี่น้อง ถ่ายคลิปเก็บเห็ดจนเมื่อยลืมเปิดคลิปครับ ออกมาจากป่ามาฮอดบ้าน เอามาเบิ่งว่าสิตัดต่อคลิปกันเลย เพิ่งได้เปิดคลิปเด้อครับผม ก็เลยว่าเห็นได้เปิดวิวบรรยากาศอยู่บ้านเนาะ มื้อนี้บ่าวโจนัสก็พาพี่น้องไปเข้าป่ามาแล้วครับผม มื้อนี้ก็พ้อกันในวันที่เท่าใดสาวสกล
18 จ้ะ
18
18 พฤษภา 6
68 ครับ คลิปใหม่คือมื้อครับผม แต่ว่าเฮาลืมเปิดคลิปพี่น้องเอ้ย ม่วนนำเห็ดและหุ่มนำเห็ดครับผม ย่านบ่ทันพี่ทันน้องและแย่งกันตะนั้นก็เลยลืมเปิดคลิปครับผม มาฮอดบ้านก็เปิดคลิป จะได้ก็ไปรับชมคลิปนำบ่าวโจนัสครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ๆจากบ่าวโจเด้อครับผม อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อครับ เพราะจะได้เป็นผู้สนับสนุนบ่าวโจครับผม ไปครับ เอาพี่น้อง บ่าวโจลืมบอกหมาย ลืมบอกพิกัดเด้อครับ เดี๋ยวพี่น้องสิถามหาพิกัดหรือว่าหมาย หมายบ้านผาชัน ตำบลสำโรง อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานี เชิญป่าแตกได้เลยครับบัดนี้ บอกกันเด้อครับ ของจริงเด้อ บ่าวโจบ่ได้ตั๋วได้ มื้ออื่นนี่มาโลดพี่น้อง พอได้หาได้แกงได้กินกันอยู่ดอกครับผม ไปครับ ไปลุ้นๆมันๆเบิ่งคลิปบ่าวโจเลยครับ โอ้ย ตี 5 สิ 6 โมงบ่ทันแจ้งอยู่ เปิดแฟลชเก็บเลยทีนี้ เห็ดเผาะออกใหม่ครับ อ่อนๆเลยนี่
หลังเนาะ อุ้ย
เอาไปครับ ดอกเห็ด อยู่ใต้ใบไม้บ่ บ่ว่าเคลียร์พอบ่
บ่ มันฟู
ดอกเห็ด นี่ ย่านแต่กล้องเห็ดก็ได้ มันต้องมาถ่ายเลยเห็นเทื่อละดอก สาวสกล มันฟูเพิ่นว่า เห็ดเผาะฟูครับ พี่น้องหลายแฮงเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
แม่นอันนี้ได้ประมาณอยู่ รถอยู่ประมาณจัก 30-40 คันพุ้นล่ะครับ มอเตอร์ไซค์คันละสองคนสามคน มาหลายแฮง ไปครับ
คือบ่หนาๆ คือเพิ่นนี่เด้เนาะ โอ้ย
จ้า อู้ อ่อนแฮงพี่น้องเอ้ย ไปครับ สาวสกล โอ้ ตาดีขนาดนี้พี่น้องสาวสกล เพิ่นเห็นเพิ่นเอิ้นบ่าวโจมา ไอ้โจ ไอ้โจเพิ่นว่า ดอกนึงเคลียร์กันไปแล้วสาวสกลหมด นั่นละ นั่น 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 เห็นบ่ เออ นั่น
ค่ะ
อยู่ในที่คับแคบตลอด นั่น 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 ดอกน้อยขึ้น เบิ่งนี่ครับ เบิ่งนี่
เนาะ เอาแบบนี้ก่อนเนาะ
เอาแบบฟูก่อนครับ เบิ่งเหยื่อ เบิ่งใยเพิ่นพี่น้อง เสือเพิ่น อุ้ย เพิ่นกำลังเดินเสือก็มีครับ ทอถมไว้นี่เพิ่นก็ใหญ่เด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ใหญ่เด้อครับ
พี่
กำลังเดินเสือแม่น อีกจัก 2 อาทิตย์นี้เนาะ อาจจะเริ่มมีสีพี่น้อง โทษหลายๆ เด้อครับพี่น้อง ยัง มันแคบแฮง เดี๋ยวสาวสกลเคลียร์ต่อครับ โอ้ สาวสกล โอ้ย ดอกเห็ดแม่ เอาเคลียร์ เคลียร์ เจ้าเคลียร์มื้อนี้ พี่น้อง พี่ ดอกนึงครับ เอา เดี๋ยวยับก่อนครับ สาวสกล จัดการ จัดการ ดอกเห็ด โอ้โห
โอ้ย ได้อีก เป็นแผล เป็นแผลเลยเนาะ พี่น้องเอ้ย
ปู่อีย่าเจ้าป่าเจ้าเขา ท่านลูกท่านหลานหลายๆ เด้อ ทุกคนเนาะ
จ้า
มาเคลียร์ขึ้นมาครับ เปิดใบตองเปิดหยังนำเด้อ ระวังนำใบตองไปหยังนำ แต่เพิ่นมีสัตว์มีพิษ หน้านี้มันฝนตกใหม่ ให้ระวังกันเด้อครับ พี่น้องที่เข้าป่าเห็ด
โอ้
โอ้ย
บ่แม่นการฝังเด้อ
บ่ได้ฝังเลยพี่น้องนี่ โอ้ย เดี๋ยวๆ ถ่ายรูปเลย
เห็ดเพิ่นได้ฝน
เอ้า สาวสกล เอ้ย เปิดใบตองออกอีหลีเลย
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย เขี่ยรถเลย สั่นๆ
ดีใจ
เห็นทุกทีตื่นเต้นทุกทีเนาะ
แม่นจ้ะ ดีใจพี่น้อง
ดีใจพี่น้อง เพิ่นดอกใหญ่ ไปต่อเนาะ
น่าเหยียบไปเบิดละ จมไปเบิดละบ่จ้ะ
เอา ใส่เครื่องเคียงก่อนครับ เริ่มปฏิบัติการครับ ปฏิบัติการเขี่ยเห็ดเผาะ เบิ่งใหญ่พี่เด้อ บ่าวโจย เบิ่งใหญ่พี่ เพิ่นกำลังเดินเชื้อครับตัวนี้ พี่ตัวเพิ่นเดินเชื้อแล้วครับ เชื้อเพิ่นทำงานแล้วก็จะเป็นแนวนี้ มา มา เอา โอ้ย เอาลงมานี่เนาะ
ดอก <laughs> งักๆ ใส่กันแล้วพี่น้อง ให้สัญญาณกันแล้วว่าเก็บหม่องนี้ก่อน <laughs> เอ้ย
สอดดอกเห็ด
เนาะ งามคัก
วันที่เฮารอคอยว่าเห็ดเฮาสิออกเนาะ รอคอยเห็ดมานาน
พู้นน่ะ โอ้ย
เสือน้อยพู้น ไปครับ เอ้า อยู่เลิกพุ้น อยู่เลิกพุ้นอีก โอ้ย เสือไป
นี่บ่เป็น
เห็นบ่ทุกคน เพราะว่ากูเห็นดอกหนึ่งจะเอาแล้วบ่
อยู่ไส
นั่นแหละ เออ เอามา เอามา เอา ยิงแล้วพี่น้อง เอา โอ้ย
มันจะเห็นนี่ล่ะ
เคลียร์
โอ้ย เลยเบียด
พี่ พี่ หาหินไปก่อน โอ้ย ห่างนี่เพื่อสิพ้อถือว่าเนาะ
แม่น
ถือว่าย่างไกลครับเพื่อสิพ้อแต่ละหม่องเนี่ย
ยังบ่ออกอันนี้
พี่ เอาสาวสกลมาพี่ พ้อหนังแบบอ่อนๆ เลยเด้อครับนี่ เคลียร์ลง ไปครับ พื้นที่เลย ตัวใดถืกฝนหลายก็เปื่อยเด้อพี่น้อง มันบ่เปื่อยเด้อครับ มันออกก่อน มันถืกฝนก็จะมีแก่แน่ เพราะว่ามันออกก่อนก็มี มันออกเป็นชุดนะครับ นั่นๆ ดอกนี้ ไปครับ เห็ดกำลังซุ่มออกใหม่ กำลังเดินเชื้อเด้อครับ ชุดหนัก แต่ชุดนี้เป็นชุดออกก่อนครับ พอได้แกง พอได้ ชุดที่เพิ่นออกหนักๆ แบบที่สิเหลือเนาะ สาวสกลเนาะ เพิ่นยังบ่ทันใหญ่เด้อครับ ยังเป็นเชื้ออยู่ แต่เพิ่นใหญ่พี่น้องเอ้ย ไปครับ ครับ นี่ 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 เห็ดเผาะฟูนะ จะเป็นแนวนี้ หาง่ายครับ กับเห็ดเผาะฟูพี่น้อง มันบ่ได้ใส่เคีย <laughs> บ่ค่อยได้เคียครับ หาจิ้มมาเลย มันก็จะเดินเดินเดินหาไปอย่างเดียวครับ ไปครับ หาไปมันๆ นำบ่าวโจเลยครับ ว่าบ่าวโจสิพาม่วนพาซื่นไปส่ำใดครับ พ้ออีกแล้วพี่น้อง นั่น บ่เป็นหมู่ใหญ่ๆ เนาะ ฟูน้อยแท้นี่ นั่นดิ นั่นดิพี่น้อง นั่น ดินฝนตกใส่ครับ มันฟู ดินบ่แข็ง เอามือเขี่ยก็ได้พี่น้อง นี่นี่นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่นี่ นี่ บ่าวโจพาเขี่ยเอาเลยแนวนี้ สาวสกลไปทางนั้น มิดซีรีอยู่ พ้อเห็ดอยู่บ่ เบิ่นบ่าวโจเลย ไปครับ ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ ตัวนี้กิ้งกือกินไป เหลือดอกเดียว เห็ดสองดอก โอ้ย พี่น้อง พี่ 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 เบิ่งนำบ่าวโจครับพี่ พี่ ดอกนี่ ดอกงามๆ นะครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ย ดูเขี่ยก็ดูได้เด้อครับ แต่ว่าเพื่อสิได้ก็มือแตกเบิด เขี่ย เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นอีกแล้ว นี่ครับนี่ พี่ พี่ โอ้ย งามเลยพี่น้อง เขี่ยมือหนึ่งเก็บมือหนึ่ง สาวสกล ไปทางใด เอา เดี๋ยวบ่าวโจขอตัวเคลียร์ก่อนครับ นี่พี่น้อง เห็ดเผาะ เห็ดเผาะอ่อนๆ นะครับนี่ ดอกน้อยมันได้อยู่พี่น้อง เอา เดี๋ยวขอเคลียร์อีกก่อนครับ พี่น้อง ที่นี่แหละเพิ่นฟูครับนี่ ดอกเห็ดเพิ่นฟู เห็ดป่าธรรมชาติเด้อครับ เฮาบ่ได้ปลูกได้หยังเนาะ นี่ดอกหนึ่งครับ สอง อุ้ย งามๆ เลยพี่น้อง สองดอกดีครับ ไปครับ นี่ครับ สองดอกเลย เพิ่นฟูครับ เห็ดเผาะฟูน้ำ น้ำเซาะ ฟูดินขึ้นมาครับ นี่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโจเบิ่งอีกดอกหนึ่งครับ นี่อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งบ่าวโจครับ โอ้ย ดอกเห็ด เป๊ะๆ เลย ใหญ่กว่านิ้วโป้มือบ่าวโจอีกครับ ไปครับ อีกดอกหนึ่งครับ บ่ทันออกหนาปานใดพี่น้อง ออกห่างๆ ไปอยู่ครับ เคลียร์ก่อน เคลียร์เบิ่งก่อนเด้อครับ จะเข้า เดี๋ยวพ้ออีก อันเนี้ย พ้ออีกแล้วพี่น้อง นี่ โอ้ย บ่ถ่ายบ่เห็นตอนเคลียร์พ้อครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ อยู่เลิกอยู่เด้อครับ ถ่ายมือหนึ่งเคลียร์มือหนึ่งมันก็สิลำบากอยู่เด้อครับ พะโล้ก็มานำ พะโล้ก็กวนจากเมือเลยพี่น้องเอ้ย ไปครับ ลุยกันต่อแล้วครับ จ๊ะเอ๋แล้วครับ งานนี้ เบิ่งเลยพี่น้อง โอ้ย
ขวดทีเดียว ขวดขึ้นมาทีเดียวเลย
เห็นกองๆ เหมือนเขาเอามากองไว้เลยพี่น้อง เคลียร์ขึ้นมา เคลียร์ขึ้นมาแล้วมันโป่งขึ้นมาเนาะ
จ้า
มันเฮ็ดว่าเอามากองมาหยังได้ครับ นั่นๆๆ มันเคลียร์ขึ้นมาเนี่ยนี่ครับ ที่หม่องเพิ่นมันอยู่เป็นจุ่มกันมันก็
ใหญ่พร้อมกันเนาะ
ครับ นี่เห็นบ่ มันสักคนเก็บ เจ้าบ่าวโจ เจ้าเฮ็ดคือแท้เอาไปกองไว้บ่แม่นเด้อครับ คันที่เคลียร์ให้พี่น้องเบิ่งแนวนี้เลยนี่ ห่วย มื้อหนึ่งได้คลิป มื้อหนึ่งได้คลิป 3 ชั่วโมงเลย
มาทางพี่เจ้า เออ
ไป เดี๋ยวเคลียร์อีกก่อน อ้าว เทื่อเดียวเพิ่นว่า กองสะพี่น้อง มาแต่ไสเลย
พี่มาแต่ทางพี่เด้
แต่ข้างในครับ ก่อน เป็นฟูครับ ไปครับ เอาจ้า สอนสอง เฮ้ย ผู้ได้ไม้บังครับ
ไม่ไม้บังบ่
จ้า นี่เปิดมาทางพี่ พี่ พี่ บ่าวโจเห็นผู้
นี่ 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 พี่ พี่ ไอ้โจนัส พี่
ไหน
พี่ พี่
พี่ โอ้
น่ะ
พี่น้องพี่ ไปครับ เอา สาวสกล ไปแล้ว ดอกเดียว ไปครับ เอา สาวสกล นั่น ทีเด็ดพี่น้อง ทีเด็ดนี่ ทีเด็ด กองกี่พี่ ขอเป็นกองเป็นกองแนวเนาะ
จ้ะ
ม่วนแล้วครับ เอา สาวสกล ครับ ดอกนี้ ไปครับ สาวสกล ไปเลยจ้า โอ้โห ครับพี่น้อง โอ้ย แดด ดอกนี้
จ้า จ้า
ครับ ดอกนี้ โอ้ แดดจ้าเลยเนาะ แดดเห็ดบ่ คือแดดฝน
แดดฝน พี่ พี่ ดอกนึง
ไป สาธุ สาวสกล ดอกเห็ด ครับพี่
ไปอีก อาจารย์นะ
พี่ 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 ต้นไม้บัง
ขนาดไม้ขนาดนี้
ไปกินกันต่อครับ ปู สอนตัดขาดครึ่ง
ไวแท้
อ่อนขาวจั่วเลยเนาะ พูดดิ แม่นบ่
แม่นบ่แม่น ไป
พี่น้อง สาวสกลว่าเพิ่นพ้อคือกันทางนั้น เก็บเลยเพิ่นว่า ว่าเอิ้นสาวสกลมาเก็บให้พี่น้องเบิ่ง พี่ครับดอกหนึ่ง เก็บเลย เก็บเลยเพิ่นว่าครับ บ่าวโจก็เลยเก็บไป ลุยกันต่อครับผม หม่องละดอกเลยพี่น้องมาดิ นี่สอง นี่ อีกดอกหนึ่งครับ ใส่นิ้วจิ้มมาเลยครับ จุดสายเป็นแปน ไปครับ เป็นตามีหมู่อยู่บ่สาวสกล ดอกเดียวบ่ ใส่ผลงานจ้ะ
ฮะ
ใส่ผลงานจะไปลอยเอาผู้เดียว อู้น่ะ เพิ่นไปลอยเอาผู้เดียวพี่น้อง แต่อ้อหน่อย <laughs> ไปครับ ครับ สองดอกนี่บ่ เรื่องหูเรื่องตาไป ไปครับ เนาะ โดดมาต่อป่าเห็ดเผิ้งต่อครับ <laughs> เราไปใส่เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งแดงสีเนาะ
จ้ะ เมื่อย <laughs> จนสั่น
ไปครับ เห็ดเผิ้งแดงสีใหญ่พี่น้องเอ้ย มาดอกใหญ่คักแท้ ป๊าด ดอกเห็ดเผิ้งแม่งใหญ่คักใหญ่แน่ <laughs> นี่ดอกน้อยครับเนี่ย กำลังแดงๆ อยู่ครับ เอ้า อันนี้ก็แดงสีใหญ่ <laughs> ดอกใหญ่คักแท้ โอ้ย ถ้าเพิ่นเก็บมีแต่ดอกเฮานี่ก้อยในมือนี่
น่ะ
ไป บ้านเฮามีดอกหน่อยเนาะ
จ้ะ
ไปทุกคน มองละดอกไปครับ ไปครับ เอา แดงซี่ครับ แดงซี่
ดอกงามๆ เลย
แดงซี่ออกหลายก็ไข่เนาะ
จ้า
ออกก็ดอกบ่หลาย อ่ะ สาวสกล นี่ครับ ดอกนี้ ใส่มานี่ แล้วครับ นำไปเลย
ขาลายได้นี่ คือดอกบ่
เอา เพิ่นแดงสีออกใหม่ อู้ ดอกน้อยเพิ่น ไปครับ เอาสาวสกล เอา แนมจนสิบ่เห็นดอกน้อยหลาย พอได้แกงอยู่บ่ ลุ้นนำกันเด้อครับ สวัสดีครับ อันนี้
เฮ้ย ใส่ละหัว มองมือเจ้าหั่นละ
พี่ครับ
หอยกิน
เอา ปาดโถ ไปครับ เอาครับ ไปครับ สาวสกล โอ้ย มือสั่นพี่น้อง
หิวข้าวบ่
ดอกหนึ่งครับ ถ่ายยาก มีแต่เครือครับ แดงขาลายครับ จิกดอก
อันนี้ดอก
เอาครับ เอา เพิ่งนี่หน่อยครับ โอ้ย ดอกนี่ใหญ่ตายเพิ่นเด้อ
อันใด นี่บ่
จ้า
บ่เอา
เพิ่นน้อยโพด อย่าไปทูนเพิ่น อย่าเพิ่นหัก นี่บ่ ไปฟังนี่ครับ ถามมาฟังนี่นะพี่น้อง โอ้ย ดอกน้อยเพิ่น เฮาเห็นอยู่ไสคือพี่ไก่ อยู่ไม้อันนั้นพุ้นเนาะ อยู่บุญทลิก ไปครับ เอาสาวสกล
โอ้ย ฟ้าฝนก็ฮ้องไล่เลย
ครับ ดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งครับ ไปครับ ดอกหนึ่งครับ หมู่ใหญ่ๆ นี่เนาะ
จ้ะ
โอ้ย ครับ เอาไป โอ้ย ขางามเลยดอก มีแต่แนวหนึ่งเด้เนาะ
จ้ะ
เอาสาวสกล ป๊าด ขาเพิ่น อุ้ย งาม ไปครับ
ดอกนึง
เอา ปวดบ่เห็น เอาสาวสกล ครับ เอาสาวสกล
อ๋อ
สาวสกล เล็มไปเรื่อยเฮา <laughs> เห็ดเล็มๆ ครับ เอา เอาสาวสกล ไปครับ ดอกนี้ครับ เพื่อนบ่าวโจเสยมันไป ได้บ่ดอกนะ เอา เอา ดอกเห็ดเนาะ บ่สมกับคนพ้อเลย เอาสาวสกล ดอกเห็ดก็ได้
แม่เพิ่นไปไส
ที่ลูกแม่เพิ่นเอาไปเบิดติ เอาไปก่อนเลย สาวสกล โอ้ ช่องเพิ่นบ่ บ่าวโจเห็นดอกเดียว ไปครับ เอาสาวสกล โอ้ โอ้ย นี่ครับ เห็นบ่ดอกนี่ ใต้ไม้นี่ อู้ ผุ้นดอกนี่ งามๆ เลยดอกนี่ ไปครับ หมุนป่าไปเลยพี่น้อง หมุนป่าไปให้ พาทุกคนพาไปเอาเห็ด เอาใบไม้ออก ใบไม้บัง
เห็นแล้วบ่
ใบไม้เขียวๆ นี่บังมานี่ โอ้
นี่บ่
พาทุกคน เอา ไปครับ เอา มันได้เอิ้นนี่เมื่อยแล้วพี่น้อง ขาแดง ขาแดง เอิ้นเห็ดเผิ้งแดงกัน ไปครับ
คุณยาง
ไปครับ เอา ปานนั้นเขาเขี่ยจนหมุนเนาะ เหลือหูเหลือตาเพิ่นเด้อครับ เพิ่นเขี่ยครับพี่น้องเอ้ย ครับ คนเห็นอีกดอกหนึ่งสิครับ ดอกเห็ด ไปครับ อ่ะ จอบเห็ดเผาะแล้ว เราก็มาจอบเห็ดเผิ้ง จอบเห็ดเผิ้งอยู่ทั่ววังลุ้นเห็ดละโงกเนาะ ไปก่อนเนาะ เราก็เลยมาจอบป่าเห็ดเผิ้งนำครับ ลุ้นว่าเห็ดละโงกเขาสิออกบ่ ทันออกละบ่นะครับเนาะ เลยมาลุยเห็ดป่าเห็ดเผิ้งไปนำ มันเห็ดละโงกเลยแม่ เอา ไปทุกคน หัวปลอไปเลย เอา ขาลายบ่ ขาลายเนาะ
จ้า
ไปทุกคน อันนี้นะครับคุณพี่น้องครับ เปิดด้วย เปิดด้วย ไปครับ เอา เอาเลย อยู่ในป่าครับ อีกดอกหนึ่งครับ
ใส่จวด
ไปมาพี่ ไปครับ อ้าว โอ้ย สองบ่เหลือเพิ่นเต็มโพนซะทุกคนเนาะ จ้ะ งามเด้ครับ สำหรับบ่าวโจว่างามเด้เนี่ย ไปครับ
ฮะ เอาใส่ก่อนได้บ่
เอาจ้ะ
ไปใส่ปะเนี่ย
สิเทิงพุ้นละ ใส่อีก
นี่เด้
โอ้โห
บ่เห็นบ่
เกือบเป็นทับเนาะ มันเอาอยู่นี่ต้อง
หมู่เห็ดเผิ้งแดงย้อย
เอาจ้า ป๊าด เผิ้งแดงย้อย พี่น้อง ต้นสาด ต้นสาดบ่าวโจ เห็ดบ่าวโจ โอ้ย
นี่แหละ
เบิ่งเห็ดบ่าวโจ ก็รอกันเลย ไปครับ สาวสกล แฝดสอง สาวสกล นี่ก็เป็นเพิ่นดอกใหญ่พี่น้องเอ้ย หัวปะเดาะไปเลย
ไปแล้ว
ไม่ใช่ผึ้งแดงขาลาย เป็นคนตาลายแล้ว เอาเก็บ ไปถามเรื่องเงิน เอา
มีเงินอยู่บ่เฒ่า
จะเฮ็ดหยัง
ฮะ แต่มีเงินอยู่บ่
มีอยู่ 10 บาท จะเฮ็ดหยัง จะเฮ็ดหยัง
ก็อยากกินน้ำเย็น
ๆ โอ้ ไป เถื่อมันมีขวดละ 10 เดี๋ยวพาไปเบิ่งดอก ยามออกไป เอา ไปเร็วเร็ว สิพาไปเลี้ยงน้ำ พาไปซื้อน้ำเลี้ยงดอก เอา สาวสกล เห็ดดอกกระจายเลยเนาะบัดนี้เนาะ แต่ว่าบ่ค่อยเป็นหมู่ปานใดครับ เห็นบ่ เห็นบ่ งาม พอดีงามเลยพี่น้องเนี่ย จ้ะ เจ้าของ เอ้า สองดอกก็ได้
บ่ เออ เกิดอยู่ในหากไม้ เกิดอยู่ในไม้นี่นี่ค่ะ
กินเข้าไปบ่สอง มันบ่ได้ เบิ่งดอกสิครับ ป๊าด ดอกบักใหญ่เลย โอ้ย ตัวมีดอกเดียวพี่น้องเอ้ย เบิ่งหลายๆ ดอกนี่ดิ เป็นหมู่งามๆ เนี่ยเนาะครับเนาะ ไปครับ อีกดอกหนึ่งครับ เกือบเป็นบ่าวโจเหยียบ อยู่โต๊ะหนทางพี่น้องเอ้ย งามขนาดเลย ไปครับ พี่น้องครับ บ่าวโจนัดออกจากป่าเลยเด้อครับผม ฝนตกพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งผลงานที่บ่าวโจได้ครับมื้อนี้ นี่ครับ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะก็ได้ประมาณโลกว่าสาวสกลเนาะ
จ้า
ครับผม โดดไปฮอด บ่ว่าแต่เห็ดเผาะพี่น้อง โดดไปฮอดป่าเห็ดเผิ้งครับ ว่าไปเลาะเห็ดละโงก หมานเห็ดเผิ้งอีกครับผม เห็ดเผิ้งนี่เฮาก็ได้อยู่ประมาณครึ่งโลพุ้นเนาะ ดอกเพิ่นบ่ใหญ่ปานใดครับ แต่ว่าก็พอได้หมานได้ให้พี่น้องได้รับชมอยู่ครับผม จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัดกับสาวสกลนี่เด้อครับผม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ๆ จากบ่าวโจนำครับผม เพียงแค่พ่อแม่พี่น้องบ่กดข้ามโฆษณาก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนบ่าวโจกับสาวสกลแล้วครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวโจนัดกับสาวสกลขอตัวลาไปก่อนเด้อครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ